สวัสดีทุกคนนะคะกับสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อืม มีงูไหม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาดูแล้วนะคะวันนี้เทสระบบสั้นๆนะคะอาจจะไลฟ์ไม่นานนะคะ ป่าทั้งนั้นเลย สวัสดีทุกท่านค่ะเฮ้ย เฮ้ยมีเสื้อผ้าด้วยอ่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะกับสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ พ่อถือแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไฟเอามา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่หมาแม่ อุ้ย อืม สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อุ้ย อันนี้เสื้อผ้าเสื้อผ้า อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ อ่า เดี๋ยว ขึ้นพา
อะไรให้
ขึ้นข้างบนไหม
ขึ้นเหรอให้ส่องดูว่า
อ่ะ
ไม่เคยมา
เราอยู่นี่ เดี๋ยวให้พ่อไปไผ่นะคะ ถือกล้องนะคะ พาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ
นั่งอยู่คนเดียวป่ะ
เราอยู่นี่ไง มาให้ไม้ไผ่อยู่อ่ะ
อะไรนะ
นั่งอยู่คนเดียวป่ะ
อ่ะพ่อขึ้นไปค่ะเราอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่พ่อ พ่อถือขึ้น พ่อพ่อถือกล้องขึ้นไปสิ อ่ะ พาลูกเพจขึ้นไปดูหน่อย เดี๋ยวให้พ่อน้องไม้ไผ่ถือ
อ่า
ป้าเขาไปแล้ว
กล้องไปนะคะ
อืมดูแลดูแลดูแลแป๊บหนึ่ง
แม่ยืนอยู่ตรงนี้ลูก
อ่าเดี๋ยวทำหน้าที่แทนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูข้างบนแป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวเรารออยู่ข้างล่างนะ
โอ้โห
พาลูกเพจขึ้นไปเราขึ้นไม่ไหว
เอ้ยเราไม่ขึ้นไว้เอาแค่ตรงนี้พอนะส่องส่องพอ โอ้ รอยไม่มีคนมานานเลยเนี่ย
ตอนนี้หนูกำลังนั่งอยู่คนเดียวเข้าใจ
อืมโอเคโอเคนั่ง
ป้าเขากลับบ้านยังไม่หมดแล้ว
โอ้ คุณโสภาแชร์แล้วนะคะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ดูแค่คร่าวๆนะครับ อุ้ยอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนไม้มันจะผุผุด้วยไงไม่รู้ร้อยหลายปีแล้วบ้านหลังนี้ไม่มีคนขึ้นมาเลยอะอ๋อบนเป็นโล่งๆไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นห้องแล้วมันก็เขาก็เอาออกไปหมดแล้วเป็นระเบียงอ่ะไปไอ้เราพามาดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปให้กำไรรับช่วงต่อดีกว่า เดินเมื่อกี้เหมือนกระไดมันไม่ค่อยดีเลยไปดูคร่าวๆข้างบนเดี๋ยวรับช่วงต่อไหมข้างบนร้อยเขารื้อห้องไปหมดแล้ว มันเป็นห้องโล่งๆ
นี่นะคะ พาทุกคนมาดู มาดูบรรยากาศของบ้านร้างนะคะ อีกหลังหนึ่งนะคะ location ใหม่เหมือนกัน
นี่มันเย็นมันยังไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้ามืดไปก็ไม่แน่นะ
ให้ดู ให้ดูบรรยากาศนะคะ ป่าล้อมรอบเลยนะเนี่ย เฮ้ย ได้ยินเสียงวีดวีดมาแต่ไกลอะค่ะ แต่วันเลยอะสวัสดี สวัสดีพี่เจ๋งด้วยนะคะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เธอเมื่อกี้เราได้ยินเสียง เสียงบนบ้านน่ะ
เสียงมันไม้มันลั่นอยู่
เมื่อกี้นะคะ ตะตะกี้นี่เองได้ยินเสียงบนบ้านไม้ลั่น เนี่ย เฮ้ย เสียงใครเดินน่ะ แต่วันเลยอะ
แล้วแล้วต้นตะแกล้อมรอบเลยนะ
ฮะ โอ้ ป่าล้อมรอบเลยนะคะเนี่ย กับสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูทางเราเข้ามา นี่นะคะ ทางเข้าจะเป็นป่าหมดเลยนะคะเนี่ย อืม แล้วมันมีหลังหลังข้างๆอีกหลังนึงนะคะ แต่เราเดินเข้าพาเข้าไปไม่ได้นะคะ มันอยู่ในป่าลึกนู่นนะคะ เลยให้ดูบรรยากาศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็น บนบ้านบนบ้านบนบ้าน เฮ้ย โหมีกางเกงด้วยอะ โอเค เดี๋ยวขอออกก่อนนะคะ เนื่องจากทิ้งน้องใบไผ่นะคะ อยู่บนถนนคนเดียวกับอยู่ในรถนะคะ พามาดูบรรยากาศแป๊บเดียวนะคะ เนื่องจากเดินไม่ไหวจริงๆนะคะ ดูดิ อุ้ย
เดี๋ยวก็ ส่งไลฟ์ต่อ
อืม พ่อถ่าย โอ้ยดูป่าล้อมรอบเลยนะคะ สวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะคะ
ที่ทั้งหมดรวมๆห้าไร่ได้นะ
โอ้
ยังขาดเลย
เมื่อตอนเข้าไปครั้งแรกนะคะ ได้ยินนะคะ เหมือนใครอยู่บนบ้านเลยอะได้ยิน คือได้ยินแต่เสียงนะ เสียงรอยแบบเสียงเท้าอะค่ะ แต่พอขึ้นไปดูก็ไม่มีใครนะคะ อุ้ย นี่ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ถ้าข้างกลางคืนนี่ เนี่ยนะคะ เราเดินผ่านป่ามาไป เดี๋ยวเดินออกดีกว่าค่ะ เก็บบรรยากาศมาเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ นี่นะคะพ่อใบไผ่อยู่ข้างหน้า เดิน <laughs> ให้พ่อใบไผ่นำเข้ามาคน ข้างในข้างๆก็มีอีกหลังนึงนะคะ แต่ว่าป่ามันรกจนจนไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ โอ้ยยุง นู่นนะข้างในเห็นหลังคาไวๆแต่มันเนี่ยข้างในนู่นก็มีอีกหลังนึงนะคะแต่เข้าไม่ได้ โอเค ดูนะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังคิดถึงเพจล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะกราบขอบคุณทุกท่านค่ะ ดูดิ อ้าวนี่ใบไผ่นี่นะคะทิ้งน้องไว้ไผ่คนเดียว สวัสดีค่ะก่อน ฮึบนี่นะคะทิ้งน้องไม้ไผ่ให้รออยู่ข้างนอกอยู่คนเดียว
ก็คือไม่ใส่เกงขาสั้นเลย
ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาก็เลยไม่ได้ให้น้องเข้าไปด้วย
ตัวหัก
บ้านจะอยู่ลึกแล้วเราต้องเดินออกไปอีกนะคะแต่อยู่ติดถนนเสียงรถจะดังหน่อยโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูเดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย